จับคู่เลนส์สุดปังกับ Sony ZV-E10 ฉบับปี 2022 สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมนะเบิร์ตจะมาเอาใจเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของตัว Sony ZV-E10 นะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการผ่อนคลายแล้วก็ปลดล็อกกันมากขึ้นนะเนาะทำให้สามารถที่จะนำกล้องไปทำการท่องเที่ยวถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็น landscape cityscape สายคาเฟ่นะหรือจะเป็นการทำ vlog แต่บางคนอาจจะยังสงสัยว่าเฮ้ยฉันมี ZV-E10 แล้วเนี่ยแล้วฉันจะเลือกเลนส์รุ่นไหนได้บ้างเพื่อที่จะตอบโจทย์งานของเรา เดี๋ยวนะเบิร์ตจะมาอัปเดตในปี 2022 ให้ฟังกันว่าเลนส์รุ่นไหนบ้างที่ตอบโจทย์ ZV-E10 แบบสุดปัง เดี๋ยวตามไปดูกันครับผม ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักในวันนี้ ช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera ได้มีการจัด category ทั้งการรีวิว Accessory รวมไปถึง tutorial ต่างๆ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนั้น อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ เมื่อพูดถึง Sony ZV-E10 เนี่ย หลายคนก็จะนึกถึงการนำมาใช้ในการเซลฟี่ก็ดีนะ หรือการทำ vlog ก็ดี รวมไปถึงการทำเป็นกล้อง live stream ก็สามารถนำมาใช้งานได้เช่นกัน เดี๋ยวนะเบิร์ตจะมาสรุปให้ฟังว่ามีรุ่นอะไรบ้างที่พร้อมจะตอบโจทย์งานของ Sony ZV-E10 ในด้านของ vlog live มาที่เลนส์รุ่นแรกกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Sony 11 mm f 1.8 ถือว่าเป็นเลขอนุกรมรุ่นใหม่เลยนะครับผมที่ไม่เคยปรากฏในสารระบบของที่เป็น e-mount ถ้าเทียบระยะเนี่ย 11 มิลจะเทียบเคียงกับระยะประมาณสัก 16 ถึง 17 มิลบน Full Frame นะครับผมแต่จะมีข้อได้เปรียบกว่าเลนส์ Full Frame ในระยะเดียวกันก็คือ ขนาดที่มีความ compact เล็กเบานะครับผมแล้วก็ได้ค่า f 1.8 เกิดมาเพื่อเอาใจสาย vlog โดยเฉพาะ และการมาพร้อมกับค่า f 1.8 เวลาที่เพื่อนๆนำไปใช้ในการถ่ายเซลฟี่ก็ดีนะก็จะได้ฉากหลังที่แบบเบลอนิดนึงนะครับผมแต่เบลอไม่เยอะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นช่วงวายในสภาพแสง low light หรือในสภาพแสงน้อยเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องดันค่า ISO สูงๆเพื่อที่จะทำให้ภาพไม่สั่นไหวนะครับผมและรวมถึงว่าเวลาที่เราเพิ่ม ISO สูงๆเนี่ยภาพมันจะมีน้อยปรากฏออกมาในไฟล์ภาพของเราทั้งไฟล์ภาพนิ่งแล้วก็ไฟล์วิดีโอนั่นเองสำหรับเจ้าตัว Sony 10-20 f4 PZ ความพิเศษคือเป็นเลนส์ซูมไฟฟ้า สังเกตง่ายๆคือตัวเลนส์เขาจะมีสัญลักษณ์ว่า PZ นั่นเอง ข้อดีของตัวเลนส์ที่เป็นลักษณะแบบเป็นซูมไฟฟ้าคือ มันจะมีความ smooth เวลาที่คุณหมุนแหวนซูม ถ้าเป็นเลนส์ปกติทั่วๆไปเวลาหมุนเนี่ยมันจะเป็นชิ้นกลไกข้างในแล้วมันก็จะขยับแล้วมันก็จะมีแบบเป็นเสียงเอฟเฟกต์กับดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กข้างใน แต่พอเป็นเลนส์แบบซูมไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีกลไกข้างในแบบเป็นไฟฟ้าค่อยๆขับเคลื่อนแบบนี้ค่อยๆฟืดแล้วก็ฟืดเข้าฟืดออกอะไรประมาณนี้นั่นเอง มันไม่มีอาการที่แบบว่ามีเสียงรบกวนเนาะหรือแบบว่ามีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาที่มันหมุนซูมนะเพิ่มให้ความ smooth กับงานวิดีโอของเรานั่นเอง ใครที่เน้นงานวิดีโอในระดับซีเรียสที่แบบว่าฉันต้องการความ smooth ฉันต้องการแบบไม่ให้แบบไฟล์มันยึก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 อะไรพวกนี้เนี่ยแนะนำเป็นตัว 10-20 f4 PZ ส่วนถ้าใครที่งบแบบค่อนข้างจำกัด แต่ฉันต้องการที่จะแบบว่าเน้นการ vlog หรือการเซลฟี่อยู่เนี่ย 11 มิล f 1.8 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ นอกเหนือจากการเซลฟี่ก็ดีหรือการทำ vlog หรือการทำไลฟ์ก็ดีนะครับผม เจ้า Sony ZV-E10 เนี่ยยังสามารถที่จะนำตัวเองเนี่ยไปเป็นกล้องสำหรับสายท่องเที่ยวปกติทั่วๆไปนะหรือสายคาเฟ่ก็ดี หรือสาย Snap ก็ได้เช่นกันนะครับผม โดยที่ว่านาเบิร์ตจะมีเลนที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 เลนด้วยกันนะ เลนรุ่นแรกนะครับผม Sigma 16 มิล f 1.4 นะ ถ้าเทียบทางยาวโฟกัสเนี่ยก็เทียบอยู่ประมาณสัก 24 มิลบน full frame เหมาะสำหรับเป็นเลนติดกล้องในวันชิวๆเบาๆเลย สามารถตอบโจทย์ได้แทบจะทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นสาย Snap นะ สาย street นะ สาย food สายคาเฟ่หรือจะเป็นสาย portrait ที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ portrait แบบจ๋าๆนะครับผมเป็น portrait ที่บอกว่าเน้นวิวเป็นซะส่วนใหญ่อะไรทำนองนี้เนี่ยก็จะได้ค่า f1.4 เนี่ยมาช่วยในการเบลอฉากหลังอยู่นิดนึงนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับค่า f1.4 บนช่วงเลน normal หรือช่วงเลนที่เป็นแบบช่วง telephoto อะไรทำนองนี้สำหรับเลนรุ่นที่ 2 นะครับนาเบิร์ตจะขอแนะนำเป็น Sigma 18 มิล-50 f 2.8 นะเลนรุ่นนี้จะมีข้อได้เปรียบมากกว่าเลนตัวแรกนะครับผมเลนตัวแรกเขาจะเป็นเลน fix นะครับผมเลน fix ที่นี้คือไม่สามารถซูมได้นะครับผมถ้าอยากซูมคือซูมเท้านั่นเองเดินเข้าเดินออกอะไรทำนองนี้ แต่ตัวนี้นะครับผม จะเป็นเลนที่สามารถซูมได้ตั้งแต่ระยะ 18 มิลจนไปถึงระยะ 50 มิลด้วยกัน และมาพร้อมกับค่า f 2.8 ตลอดช่วง เปรียบเสมือนว่าเพื่อนๆจะมีเลนส์ fix ที่มีค่า f 2.8 ตั้งแต่ช่วง 18 มิลนะ 20 24 นะ 30 35 จนถึง 50 อยู่ในกระบอกเดียว ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเลนไปไปมาๆข้อดีคือประหยัดพื้นที่ในกระเป๋านะครับผม และได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน 18 มิล เพื่อนๆถ่ายได้ตั้งแต่ landscape nightscape cityscape ถ่ายได้นะครับผม บิดมาช่วง 24 มิล หรือช่วง 35 มิล ก็ถ่าย Snap ถ่าย street ถ่าย food ได้นะ หรือจะบิดมาที่ระยะ 50 มิล ก็สามารถที่จะถ่าย portrait ได้เช่นกันนะครับผม ถือว่าครบจบอยู่ในเลนส์ตัวเดียว ส่วนถ้าใครต้องการเลนส์ติดกล้องที่มีคุณภาพสูงนะครับผมนะเบิร์ตจะขอแนะนำเป็น Sony Zeiss 24 มิล f 1.8 นะรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าแม้ว่าเขาจะออกมานานแล้ว แต่ว่าการได้การันตีตัวยี่ห้อ ZEISS อยู่บนตัวเลนส์แน่นอนครับ คุณภาพไม่เป็น2รองใครอย่างแน่นอน ทางยาวโฟกัสเทียบเท่ากับ 35 มิลบน Full Frame นะครับ แล้วก็มาพร้อมค่า 1.8 ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานที่มีความหลากหลาย ใครที่เป็นสาย Snap นะ สาย street หรือสาย food เนี่ย เลนส์รุ่นนี้พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในการงานของเพื่อนๆได้อย่างลงตัวอย่างแน่นอน ในส่วนตัวราคาเนี่ยที่อาจจะสูงกว่ากับเลนส์2ตัวก่อนหน้านี้นะครับผม และก็ด้วยความเป็นเลนส์ fix เนี่ยมันไม่สามารถที่จะซูมได้เหมือนกับเลนส์ตัว 18-50 ที่นาเบิร์ดแนะนำไปเป็นเลนส์ตัวที่ 2 ก่อนหน้านี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเป็นสายพ่อบ้านใจกล้าหรือสาย portrait เนี่ยเขาจะต้องมีเลนส์อะไรที่ติดตัวเอาไว้บ้างนะครับผมเลนส์รุ่นแรกเลยก็คือตัว Sigma 30 มิล f 1.4 เลนส์รุ่นนี้นะครับผมอยู่เป็นเลนส์ที่อยู่ในเกรดเดียวกับตัว Sigma 16 มิล f 1.4 ที่นาเบิร์ดแนะนำไปก่อนหน้านี้ และต้องบอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋ามากๆเลย โอเคแหละว่าเมื่อเราลองเทียบช่วงเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ระยะ 50 มิลนะ มันจะอยู่ที่ประมาณสัก 45 มิล แต่ก็เทียบเคียงกันนะครับผมจะได้เฟรมที่กว้างกว่าอยู่นิดนึง แต่ถ้าใครที่จะถ่ายแบบบนแบบโต๊ะอาหารที่แบบว่านั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยแน่นอนครับ อันนั้นอึดอัดกว่าแน่นอนนะ อาจจะต้องใช้เป็นช่วง 24 มิลหรือช่วง 20 มิลไปนะครับผม 30 ตรงนี้อาจจะอึดอัดไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครที่จะเน้นการถ่าย portrait pure ๆเลยในสถานที่โล่งกว้าง ตัวนี้ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวแน่นอน ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนตัว Sony 35 mm f 1.8 OSS ตัวนี้นะครับอย่าจำสับสน เพราะว่ารหัสเดียวกันจะมีอีกตัวหนึ่งคือ FE 35 mm f 1.8 สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเป็นเลนส์ตัวคูณจะมีคำว่า OSS ลงท้าย แต่ถ้าเป็นเลนส์ full frame นะครับผมจะไม่มี OSS OSS ในที่นี้คือเป็นระบบกันสั่นในตัวเลนส์มันก็จะคอยช่วยเราได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้นิ่งเหมือนกับการใช้ gimbal นะ ที่สำคัญราคาไม่ได้สูงจนเกินไป เลนส์รุ่นถัดไปนะครับผมจะเป็น Sony 50 f 1.8 OSS นะครับ อันนี้จะคล้ายคลึงกับตัว 35 OSS เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าของ Full Frame ก็จะมี 50 f 1.8 เหมือนกันนะครับผม แต่เขาเป็น FE แล้วก็ตัด OSS ออกเหมือนกันนะ ข้อดีของเลนส์ตัวนี้นะครับผมถูกมากนะครับผม เมื่อเทียบระยะก็จะอยู่ประมาณสัก 75 มิล เลนส์รุ่นนี้บอกเลยว่าใครจะถ่าย portrait หลังจะสวยเบลอได้ดีกว่าช่วง 35 มิลแล้วก็ 30 มิลที่นาเบิร์ดได้แนะนำไปก่อนหน้านี้ ใครที่เน้นการถ่ายแบบเต็มตัวเนี่ยระยะ 50 มิลมันจะต้องถอยไกลกว่า เมื่อเทียบกับตอนที่เป็นช่วง 35 มิลหรือช่วง 30 มิลนะ แต่แลกกับการที่ว่าถ้าคุณถ่ายแค่ครึ่งตัว 50 มิลจะ ทำการเบลอฉากหลังได้ดีกว่านั่นเอง มาถึงเลนส์ลำดับสุดท้ายนะครับผมสำหรับสายพ่อบ้านใจกล้านะครับผมก็คือ Sigma 56 mm f 1.4 ต้องบอกเลยว่าในช่วงเดียวกันเนี่ยของตัว Sony E-mount เนี่ยยังไม่มีปรากฏให้เห็นนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ที่ f2 ก็ดีหรือ f 1.8 ก็ดีเลนส์ Sigma ที่นาเบิร์ตแนะนำไปทั้ง 16 ทั้ง 30 ทั้ง 56 รุ่นนี้นะ ความคมที่ f แรก คมยันขนตากันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งอันนี้นะเบิร์ตจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครที่จะเอาเลนส์ Sigma ไปทำการถ่าย portrait เนี่ยอาจจะต้องนำภาพเหล่านั้นมาทำการ process เพื่อทำการลดความคมให้กับภาพ เพื่อที่จะทำให้ภาพ portrait ของเราเนี่ยไม่ดูคมจนแข็งกระด้างจนเกินไป แต่นะเบิร์ตกล้าพูดได้เลยว่าเลนส์ Sigma ที่นะเบิร์ตได้แนะนำไปทั้ง 3 ช่วงนี้เนี่ย คุ้มเงินทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับจับคู่เลนส์สุดปังกับกล้อง Sony ZV-E10 ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าถ้าฉันใช้ Sony ZV-E10 เนี่ยฉันจะเลือกเลนส์รุ่นไหนดี เพื่อที่จะตอบโจทย์การใช้งาน รวมไปถึงเพื่อนๆที่กำลังเล็ง Sony ZV-E10 มาใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานภาพนิ่งก็ดี หรืองาน VO ก็ดี เพื่อที่จะดูเป็น guideline ว่าฉันจะได้วางแผนถูกว่าฉันจะต้องซื้อเลนส์รุ่นนี้นะ หรือฉันจะใช้เลนส์รุ่นนี้นะ อะไรทำนองนี้นั่นเองสำหรับใครที่ใช้ Sony ZV-E10 และมีเลนส์ตัวโปรดอยู่แล้ว ลองมาร่วมพูดคุยแล้วก็ลองมาแนะนำแนวทางเพิ่มเติมได้นอกเหนือจากที่นาเบิร์ตได้แนะนำไป เพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง guideline สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะสนใจในแนวทางนั้นๆ เพิ่มเติมที่นาเบิร์ตได้แนะนำไปก่อนหน้านี้ด้วยนั่นเอง สำหรับวันนี้นาเบิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ